สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็จะมีชาวราศีพฤษภ ราศีกันย์ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ติดตาม อาจารย์ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนนะคะ สับไพ่เปิดดวงให้กับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ดวงเดือนธันวาคมนะคะ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ อ่า จะสิ้นปี หกห้า แล้วนะคะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาบ้างสำหรับชาวธาตุดินค่ะ พลังงานใบที่หนึ่งค่ะ อ่า ท่านได้ไพ่นะคะ เก้าเหรียญนะคะ ใบที่สอง ราชาไม้เท้านะคะ ใบที่สามค่ะ เป็นไพ่ห้าเหรียญ ใบที่สี่นะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ ใบที่ห้านะคะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้า ใบที่หกค่ะ เป็นไพ่แปดดาบนะ ใบที่เจ็ดค่ะ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ใบที่แปดเป็นไพ่เดท ใบที่ เก้า Empress อ่า ใบที่สิบนะคะ ราชินีเหรียญ ใบที่ สิบเอ็ด อ่า Justice ใบที่ สิบสองนะคะ อืม The Magician อืม รู้สึกชาว ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร อาจารย์รับ รับพลังงานแปลกๆจากไพ่ของท่านมากเลย นะ อาจารย์มองอย่างนี้นะ ใครก็ตามที่เขาคิดไม่ดีไม่ซื่อกับชาวธาตุดิน เขาจะได้ ผลสะท้อนกลับไปทันที นะคะ มันเหมือนมีอะไรอ่ะ คอยปกปักรักษาท่านอยู่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวท่านนะ ครูบาอาจารย์ท่าน คอยที่จะสกัดพลัง ร้ายบางอย่างเนี่ยออกไปนะ อาจารย์มองเห็นประมาณนั้นนะคะ ดูตำแหน่งสุดท้ายท่านเป็นไพ่ The Magic อ่ะ ท่านอาจเป็นคนมีเซนส์มีอะไรแปลกๆ สามารถสื่ออะไรได้นะ โดยเฉพาะใครที่นั่งสมาธิเนี่ย ท่านจะรับพลังงานนี้ได้ ท่านรู้ด้วยตัวท่านเอง ท่านมีองค์เทพเยอะไปหมดเลย ไม่ว่าจะพระพิฆเนศ เทพกวนอูนะคะ อ่า หรือพระมหาการก็ได้ เยอะนะ อาจารย์มองเยอะ ในตัวชาวธาตุดินที่ขึ้น เจ้าแม่อุมาก็มีอะไรประมาณนี้ มองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะ แล้วมีพลังงานเร้นลับแฝงอยู่ ช่วยเหลือท่านอยู่ อาจารย์มองประมาณนั้นนะ โอเค เรามาดูตำแหน่งของตัวท่านเป็นไพ่เก้าเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญลักษณะเหมือนนั่งรออะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะรอเรื่องเงินเรื่องของความสำเร็จรอความรัก อ่า ประมาณนั้นก็ได้นะคะ คือในเรื่องของการเงินเนี่ยดีอยู่แล้วแหละไพ่นี้แต่จะเป็นลักษณะแบบพอไพ่ขยายด้วยไพ่ราชาไม้กับนั่งทับไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันก็เลยมองว่าไพ่ใบนี้ท่านจะรอโอกาสรอความสำเร็จรอใครคอนแทคกลับมาก็ได้ นะคะ ถ้ามองในเรื่องของงานอย่างเงี้ยอาจารย์พูดงานเลยนะคะว่า ไพ่อะตรงข้ามท่านอะเป็นไพ่งานใช่ไหมถ้าเป็นเรื่องงานท่านรองานอะไรบางอย่างอยู่ถ้าใครว่างงานพูดในแง่ว่างงานก่อนนะท่านจะได้งานทำจะมี เกณฑ์สัญญางานในเดือนธันวาคมแล้วก็ไป เ, เริ่มงานปีหน้าก็ได้เดือนมกราคมก็ได้หรือบางท่านอาจจะ เริ่มงานแบบ กลางเดือนของธันวาคมก็มีนะคะอาจารย์มองประเด็นนั้นแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องแบบ รอเรื่องของงานกรณีคนว่างงานแต่กรณีที่ท่านทำงานอยู่แล้ว กำลังรอผลประโยชน์ที่จะได้รับเฮ้ยงานมันจบไปแล้วเนี่ยอะไรประมาณนี้ไพ่เดทนะเนี่ยมันควรจะได้ผลตอบแทนค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นเงิน เอ่อเขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นก็ได้อะไรผลประโยชน์อะไรก็ตามที่ท่านรออยู่นะอาจารย์มองเลยว่าท่านได้อย่างแน่นอนตำแหน่งการเงินตำแหน่งผลประโยชน์เนี่ยจะดูที่ตำแหน่ง กระดุมพระตำแหน่งลาภะอ่านะคะแล้วก็ไพ่เหรียญที่ขึ้นด้วยในตำแหน่งกัมมะ นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลประโยชน์จากงานอย่างเงี้ยตัวท่านก็เป็นเก้าเหรียญก็เลยบ่งบอกว่า ชาวธาตุดินท่านรอเงินรอผลประโยชน์รอเงินจากความสามารถ ของท่านเนี่ยจากงานที่ท่านทำลงไป ท่านได้อย่างแน่นอนได้ก้อนใหญ่ๆใหญ่จริงๆนะคะต้องบอกงั้นเลยเพราะว่า เป็นไพ่ราชินีเหรียญเป็นไพ่ราชาไม้อยู่ตำแหน่งการเงินลาภะก็เป็นไพ่จัสติกเห็นไหมฮะเป็นไพ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ประจำ ราศีตุลแล้วก็มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวการเงินด้วยไงท่านก็เลยได้ได้เยอะๆเห็นไหมฮะ Empress อยู่ในตำแหน่งสุภะด้วยเพราะฉะนั้นตำแหน่งอย่างเงี้ยมันสามารถถึงลัคนาได้อยู่แล้วถึงตัวตนท่านได้อยู่แล้วในเรื่องของ เงินและผลประโยชน์นะคะหรือบางท่านกำลังคิดจะซื้อบ้านซื้อคอนโดอยู่ก็มีอ่านะคะท่านก็สามารถที่จะซื้อเดือนนี้ก็ได้หรือไปต่อยอดเดือนหน้ามกราก็ยังได้ด้วยเหมือนกัน แต่ยังไงถ้าท่านเดินเรื่องสัญญาเอกสารจัสติกกับหน่วยงานแบงก์หน่วยงานราชการไม่ว่าจะกู้เงินไปไปต่อยอดขยายการลงทุนหรือแม้กระทั่งท่านเดินเรื่องไปต่างประเทศ นะนะคะในตำแหน่งสุภาพเป็น Empress ตำแหน่งมรณะเป็น Death นี่เหมาะที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะถ้าใครทำเรื่องพวกนี้ถือว่าผ่านค่ะสิ่งที่ท่านรออยู่เกิดความสำเร็จเลยนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นนะสรุปแล้วเรื่องเงินเรื่องงานของท่านโอเคอย่างมั่นคงนะคะยังมั่นคงเพราะตำแหน่งกรรมะเป็นไพ่นั่งยังมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งถ้าใครทำอยู่เนี้ยมานานแล้วนะสิ้นปีนี้จะได้โบนัสก้อนโตๆนะได้ผลประโยชน์จากงานเนี่ยโบนัสเนี่ยท่านได้เลยราชาไม้นะคะราชินีเหรียญเอ็มไพ่จัสติกเพราะฉะนั้นท่านจะได้โบนัสได้เงินรายได้ก้อนใหญ่ๆอ่านะคะเกิดขึ้นจากหน้าที่การงาน จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะภพสุภาพเป็นเอเพรสที่จะสนับสนุนท่านให้โอกาสท่านสำหรับ ชาวธาตุดินนะคะโดยเฉพาะในตำแหน่งหนึ่งนะคะตำแหน่งสหชะเนี่ย เป็นไพ่ห้าเหรียญถ้าไพ่ใบเนี้ยนะคะในการคอนแทคงานหรือติดต่อเนี่ยไพ่ห้าเหรียญอาจจะบอกว่าท่านจะต้อง เหมือนมีความอดทนในเรื่องบางเรื่อง เออนะคะเพราะประตูบ้านปิดนะท่านไปติดต่องานช่วงแรกๆหรือไปคุยเนี่ยอาจจะเขาจะยังไม่ค่อยรับฟังหรือไม่สนับสนุนแต่ให้ใช้ความอดทนนะคะแล้วท่านยังสามารถเปิดใจเขาได้เห็นไหมคะเป็นภาพเปิด ยกก้อนหิน เปิดขึ้นมาเปิดประตูทรัพย์ประตูโชคลาภเห็นเงินเต็มเลยเห็นไหมคะนี่แหละก็แสดงว่าในที่สุดเขาก็ต้องใจอ่อนอ่าเปิดโอกาสให้ท่านที่จะ ได้โปรเจกต์งานได้อะไรไปแบบนี้เกิดขึ้นในตำแหน่งคำว่าพันธุนะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งพันธุที่อยู่อาศัยดีมั่งคั่งค่ะ ร่ำรวยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์โชคลาภได้ได้ลาภลอยจากเลขบ้านก็ยังได้นะนะหมายเลขแปดขึ้นที่ตำแหน่งพันธุหรือคุณแม่ก็สุขภาพแข็งแรงคุณพ่อก็โอเคอย่างนี้ก็ได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนะคะในตำแหน่งพันธุสุภะเนี่ยเขาสนับสนุนท่านดีเพราะฉะนั้นใครทำงานอยู่นานอยู่แล้วก็ยังอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆยกเว้นใครที่อยากเปลี่ยนงานเองนะ คืออาจจะอยากแสวงหาอะไรที่มันใหม่ๆเบื่ออะไรที่อยู่ซ้ำซากมานานก็มีบางท่านนะเก้าไม้กับแปดดาบในเรื่องงานบางท่านก็เบื่อนะก็อยากที่จะไปศึกษาเรียนรู้ไปทำอะไรใหม่ๆอย่างนั้นก็ยังถือว่าทำได้นะถ้าถ้าถ้ามองในเรื่องงานก็จะเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะโอเคในตำแหน่งบุตะนะอาจจะมีใครที่ทำงานที่มีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเออลูกน้องอาจจะแข็งข้อหรือแบบบางครั้งเราสั่งอย่างก็ไปทำอีกอย่างอาจจะทำอะไรที่ไม่ได้ตรงเป้าหมายที่ท่านอยากให้ทำก็มีเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูเขานิดนึงว่าเขาทำงานเนี่ยไม่ได้ตรงกับงานที่ท่านสั่งหรือเขาอู้งานก็มีอันนี้ก็ต้องดูนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่อง ลูกน้องที่ค่อนข้างไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะเหมือนให้ความร่วมมือนั่นเองอันนี้มีมีประเด็นอยู่นะคะในเรื่องลูกน้องแต่ถึงยังไงอาจารย์ก็มองว่าชาวธาตุดินสามารถที่ยังจัดการได้อยู่ดีแหละนะเออแล้วก็ในตำแหน่งอริเนี่ยเป็นไพ่แปดดาบนะอริแปดดาบถ้ามองก็คืออาจจะมี ศัตรูนะคะคือหรือคนไม่หวังดีที่อาจารย์บอกไปนั่นแหละมีคนที่พยายามที่จะขัดแข้งขัดขาเลื่อยขาเก้าอี้พยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีมีนะคะ นินทาลับหลังหรือพูดใส่ร้ายในทางไม่ดีมีแต่เชื่อไหมเขาก็แพ้ภัยตัวเองเหมือนที่อาจารย์อ่านขึ้นมานั่นแหละ เขาคิดไม่ดีเขาคิดไม่ซื่อเพราะท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยมีพลังงานแปลกๆในตัวท่านเองอยู่แล้ว เขาคนนั้นก็จะถูกเหมือน เขาเรียกว่าถูกทำลายด้วยพลัง ที่ล้อมรอบตัวท่านนะทำลายคนนี้จนเผาไหม้เห็น ลูกไฟไหมลูกโชติช่วงเลย ในตำแหน่งอริแปลว่าคนที่เข้ามาแพ้ภัยตัวเองค่ะนะคะ ในตำแหน่งความรักเนี่ยหนึ่งไม้เท้านะคะพลังงานแบบท้องฟ้าเปิดแสงสว่างสวยงาม กิ่งไม้กำลังแตกยอดใบ นกบินกับรังนะคะคือภาพสวยมากแสดงว่าความรักใครที่ อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะ มีความรักที่มีความสุขได้แต่ถ้าใครโสดก็อาจจะแปลว่ามีคนเข้ามาให้โอกาสดีๆให้ท่านได้ศึกษาได้นะคะในเรื่องของความรัก แต่นั่นแหละค่ะตำแหน่งบุตตะยังเป็นเก้าไม้ถึงจะเข้ามายังไงก็เหมือนชาวธาตุดินอาจจะค่อนข้าง ระมัดระวังเนาะขยายด้วยไพ่แปดดาบไม่เปิดใจง่ายๆอาจจะ โดย เรื่องราวเดิมๆที่ท่านผ่านประสบการณ์ที่ความรักอาจจะ เจอคนทรยศหักหลังเจอคนที่ไม่จริงใจกับท่านท่านทุ่มเทไปแต่แล้วสิ่งที่ได้กลับมา มันมันเหนื่อยอะนะคะมันเหนื่อยกับสิ่งที่ที่ท่านได้ให้ใจได้ทุกอย่างกับเขาไปนั่นแหละก็กลายเป็นว่าคนโสดยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคุยแต่ไม่ได้เปิดใจในเรื่องที่จะยอมรับสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เอออาจารย์มองงั้นหรือว่าคนโสดไปเน้นการทำมาหากิน มากกว่าก็ได้นะนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ถ้าใครที่ปัญหาเรื้อรังมานานที่คิดจะ ผ่าตัดอะไรในเรื่องของสุขภาพนะไม่ใช่ทุกท่านนะอันนี้ทำได้จบเลยไพ่ใบนี้ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ อีกความหมายหนึ่งในเรื่องของสุขภาพนะคะหนึ่งแปลว่าจบปัญหาอยู่แล้วนะคะแต่ก็ยังอยากจะแก้ไพ่ใบนี้อยู่ดีนะคะท่านอาจจะบริจาคเลือดบริจาคโลงศพนะคะเป็นการ แก้ดวงซ่อมดวงซ่อมไพ่ใบที่เสียเนี่ย ได้นะคะจะคลี่คลายและดีขึ้นใครมีปัญหาสุขภาพก็ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยให้หมอตรวจรักษาเจอโรคแล้วก็รักษาได้นะคะอันนี้จะช่วยแก้ ไพ่ที่เป็นประเด็นปัญหานะคะในตำแหน่ง มรณะนั่นเองนะคะ หรือถ้าบางทีอ่ะนะคะไพ่ขยายด้วยไพ่เอ็มเพสเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ดาววีนัสบางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์ได้มรดกก็ได้เพราะขนาบข้างด้วยไพ่ที่ดีนะและตำแหน่งกระดุมพระเป็นราชาไม้ด้วยมองดีนะชาวธาตุดินอาจจะมีเกณฑ์ได้เงิน เงินประกันเงินตกเบิกอะไรประมาณนี้เออนะคะเกิดขึ้นก็ได้นะคะในในเรื่องของผลประโยชน์ได้มรดกอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะใครมีเจ้านายเป็นผู้หญิงยิ่งถูกดวงเลย เขาจะสนับสนุนผลักดันท่านมากหรือถ้ามองเรื่องของตำแหน่ง ชาวธาตุดินมีโอกาสปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นปรับตำปรับตำแหน่งแบบใหญ่ขึ้นมากๆหรือมีโอกาสได้ เขาเรียกว่าโบนัสก้อนโตๆแหละถือว่าดีค่ะเนี่ยงานท่านก็โดดเด่นอยู่ได้ที่ที่อยากอยู่เลยยกเว้นใครอยากเปลี่ยนก็ก็เปลี่ยนได้จะพูดได้สองประเด็นนะใครที่บอกว่าเฮ้ยตัวเองอยู่นี่มันก็โอเคแล้วก็ไม่ต้องไปไหนนั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยนะท่านยังอยู่ได้สบายสบายเท่าที่ท่านอยากอยู่ยกเว้นใครบางคนเบื่อแล้วอยากแสวงหาสิ่งใหม่ๆอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆอยากท้าทายอยากทดสอบอะไรอันนั้นก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ ในตำแหน่งลาภะโชคลาภ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาไพ่เทพกวนอูนะคะในตำแหน่ง Justice เกิดขึ้นท่านจะมีโชคลาภเข้ามามีคนแบบยื่นเนี่ยยื่นมือเข้ามาจากหน้าไพ่ยื่นโอกาสดีๆให้ท่านหรืออาจจะมี เอ่อเขาเรียกว่างานเสริมท่านมีงานหลักอยู่แล้วอ่ามั่นคงอยู่แล้วกัมมาเป็นราชินีเหรียญอ่าแต่เดือนธันวาอยู่ก็มีใครยื่นโอกาสดีๆให้ว่า อืมรับงานชิ้นนี้ไปไหมอ่าอันนี้ไปทำลองดูไหมมีรายได้ดีนะโน่นนี่นั่นเนี่ยท่านก็ยังสามารถรับมาพิจารณาแล้วเอามาทำเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วในตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเป็น The Magician เป็นตำแหน่งความในใจนั่นแหละเป็นสิ่งที่ ชาวธาตุดินอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะอยาก เอ่อเรียนรู้อะไรบางอย่างบางบางท่านอาจอยากไปเรียนศาสตร์ด้านโหราศาสตร์หรือไพ่ยิปซีอะไรก็ไปเรียนได้หรือเรียนเสริมอย่างอื่นก็ได้นะคะอ่าท่านเนี่ย จริงๆอาจารย์เห็นพลังงานเยอะจริงๆนะ มีรูปพญานาคด้วยนะ เนี่ยพญานาคถ้ามองเห็นจะเห็นชัดเลยนะคะมีคุ้มครองดวงชาวธาตุดินนะคะอ่ากราบไหว้บูชาเลยค่ะท่านจะได้พลังงานโชคลาภลาภลอยเกิดขึ้นได้ หมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขลาภลอยของท่านนะคะก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ